สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้แอดมินนะคะจะมาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะนะคะท่านผู้ชมมาเลขเซียนนะคะจะมาชนกันบ่แต่ว่าเลขเซียน บ่ชนกันในงวดนี้แอดมินก็จะมาจับใส่กันเลยนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อก็เข้าดีนะคะ เบิ่งต่อได้เนาะ เข้าต่อนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ เลขเด่นของแต่ละเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชมส่วนของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็วิเคราะห์หวยก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าบางทีเขาวิเคราะห์มันก็ดีนะท่านผู้ชม สำหรับของเซียนใบเด่นเก้ารอง3นะคะ ของพอสูตรตามอีทพอเฮงเด่น8รอง4ของแอดเด่น2เนาะ จะมาจับตัวเลข วิเคราะห์นะคะท่านผู้ชมเนาะเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในงวด วันที่2นะคะ วันศุกร์เนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ส่วนตัวเลขเด่นของเซียนแต่ละเซียนเก่ามาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไอ้มี่ก็จะจับตาม นี่ค่ะมี4มี3มี2นะคะท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ รอง3นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะเด่นเก่าเด่น4เด่นเก่าสำหรับสถิติหวยออกเลขเรียนมี4มี3มีเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะมี2เนาะแต่ว่ามันก็จะมา ตัวใดอันนี้แอดมินก็มาประกบคู่นะคะเป็นแนวทางมีอยู่7คู่นะคะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้เนาะนะคะ ส่วนเลขเด่นสุดๆนะคะงวดนี้ก็มี92นะคะ ว่าเด่นเก่าเนาะนะคะท่านผู้ชม เด่น9 4 2เลขว่าหลายตัวนะคะท่านผู้ชมมีอยู่7คู่นะคะเพราะว่าเอ็นวินก็จับตามสถิติหวยออกนำแล้วก็เลขเซียนแต่ละเซียนพร้อมนะคะท่านผู้ชม ที่ ตาเด่นเลขเด่นของเซียนใบเด่นเก่ารอง3นะคะเพิ่นก็เจาะเก่า4เนาะของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมอันนี้ แอดก็มาวิเคราะห์หวยอีกที่นึงเนาะนะคะเพื่อว่าเป็น จะได้ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมแล้วก็เด็ดตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ42นะคะ23เนาะ23นะคะ93อีกคู่หนึ่งด้วยค่ะ9 93ส่วนตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าทางเที่ยวของเหมือนวันศุกร์นี่ อันรอบศุกร์2ศุกร์3ศุกร์ขึ้นหลังนี่นะคะท่านผู้ชมมีตั้งแต่เลข4นะคะ4ติดตลอดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าศุกร์นี้ จักจะมาบ่เด้อ4แต่ว่าเฮาก็ วิเคราะห์หวยแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางบางเทื่อก็จะมาได้นะคะท่านผู้ชม มาอีหลีเด้นะคะ เพราะว่าเราต้องวิเคราะห์แต่ว่าของตาเฮงเพิ่นได้เด่น8รอง4นะคะเฮาก็เอามาจับเป็นตัวเลข ชนกันนะคะท่านผู้ชม9อีกเสียงดังแหน่จักหน่อยนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า หรือ43ประมาณแต่ว่าตัวเด่นเนี่ยครูนี่4334นะคะเด่นสุดๆเลยละงวดนี้นะคะท่านผู้ชม4334นะคะ ก็เป็นตัวรองลงมาก็จะเป็น6คู่94นะคะอีกคู่หนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับ4หาแอดมินเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะคะเอาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่ มันเคยออกบ่อยนะคะออกก็มาอีกคือเก่าเด้นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันศุกร์นี่หันเป็นเด้นะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนเด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมก็คือ3 4 9 2นะคะ ที่แอดวงกลมไว้นะคะแล้วก็4 4 2นี่2 3 4 5 9 4อันที่แอดมินวงกลมใน วงกลมไว้ก็คือเลขเซียนมาส่วนแล้วก็สำหรับทางเที่ยวนะคะของวันศุกร์ บางเทื่อเฮาก็ไปวิเคราะห์ก่อนบางเทื่อว่าบ่มาก็มานะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขสำหรับวันศุกร์นี่คันมาแนวทางเก่าไปย้อนเบิ่งหลายๆเป็นเดือนขึ้นหลังนะคะสำหรับวันศุกร์นี่มันก็จะเข้าล็อกของมันอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมบางเทื่อเนาะ อันนี้เฮาก็วิเคราะห์หวยซื่อๆนะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม ได้ อันนี้นะคะสำหรับแนวทาง3ตัวอันนี้คือตัวรองนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็เป็นตัวรอง2 3นี่จะมาบ่นะคะ4 2เด่นสุดๆนี่ก็มี3คู่นะคะ เฮาก็เอา ตัวเลขของแต่ละเซียนนะคะ แต่ละสูตรมาเบิ่งวิเคราะห์ก่อนนะคะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขเนี่ย จะมาแนวทางใดนะคะท่านผู้ชมบางเทื่อเฮาก็ต้อง วิเคราะห์หวยก่อนนะคะเข่าเด้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า มันก็เป็นเลขกำลังวันของมันวันแต่ละวันเนี่ยเคยออกมาอีหลีนะคะ นะคะสำหรับชุดตัวเลข3ตัวนะคะเอมี่ก็จับให้2คู่เด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ ก็นี่นะคะ492นะคะ534เนาะ นี่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเด่นสุดๆก็คือนี่534เน้นๆนะคะตัวนี้534เน้นสุดๆเลยนะคะกับ3443นะคะส่วนตัวรองนี่ก็คือ9229นะคะอันนี้ ก็ขอให้มา2992นะคะ3993มีซ้ำนี่แหละท่านผู้ชมมีอยู่92 42 23นะคะ45 93 34 94นะคะท่านผู้ชมโอ้ยตัวเลขมาหลายแต่เขาก็เจาะไปรวดนะท่านผู้ชมเสี่ยงนะเบิ่งเนาะท่านผู้ชม534อันนี้ก็เป็นความมันก็มีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมเขาก็ต้องเสี่ยงลองไปว่าเขาจะไปเอาหมดทุกตัวนี่ก็บ่ได้เนาะนะคะอันนี้เขาก็วิเคราะห์หวย กับ492นะคะนี่ตัวนี้ เจ้า นะคะก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภให้มาเด้อนะคะสำหรับแนวทางของเซียนที่แอดลงไปนั่นค่ะชื่นท่านผู้ชมชื่นชอบก็เข้าไปเบิ้งนะคะเป็นแนวทางแล้วตัวนี้อาจจะมาถ่ายก็มีถ่าย2อันนี้เป็นของตาเฮงเด้อถ่าย6ถ่าย8ถ่าย4นะคะ ถ่าย2ถ่าย4เอาคือว่ามีถ่าย6ท่านผู้ชมก็ไป พิจารณาคัดกรองเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชม นะคะ เข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสำหรับตัวเลขงวดนี้แอดมินก็ เป็นสื่อเป็นแนวทางเป็น หาตัวเลขนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ นี่ละ534นี่ยังจะมาบ่มานะคะท่านผู้ชมเอากาวิเคราะห์ให้FC ได้รับชมนะคะสำหรับตัวเลขเด่นสุดๆนะคะ นะคะ